สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ซองน้องทิพย์สาวผู้ไทยเด้อ มื้อนี้ก็เป็นตอนเช้าวันเสาร์เนาะทุกคนพอดีว่าน้องทิพย์มาบ้านเมื่อวานนี้เนาะทุกคนเนาะ เลยอ่าหลังจากที่บ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อเนาะทุกคนน้องทิพย์บ่สบายเนาะทุกคนได้สองอาทิตย์ประมาณนี้แหละและก็อีกอย่างอยู่หอพักมันบ่มีแนวเฮ็ดน้องทิพย์ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ๆเบิ่งเนาะ อ่ามื้อนี้มาบ้านก็ได้มีโอกาสถ่ายคลิปเนาะทุกคนพอดีว่าน้องทิพย์มาแล้วก็ คืดเยอะอันนั้นทุกคนเลยคืดเยอะกินยำสลัดแล้วก็เฮอน้องไม้เพิ่นไปซื้อผักสลัดเนาะทุกคน อ่าเฮาสิเฮ็ดยำสลัดกินเนาะทุกคนมื้อนี้นะสิเป็นแนวเลิกก็มาเบิ่งนำกันเลยทุกคน ตอนนี้น้องทิพย์ยังบ่ได้ล้างหน้าซ้ำเนาะทุกคน ตื่นมาแล้วก็เฮ็ดเวะหั่นเฮ็ดเวะนี่แล้วก็บ่ได้ล้างซ้ำ เฮามาเบิ่งกันเลยตอนนี้น้องไม้เพิ่นกำลังล้างผักเนาะทุกคนมาอยู่ที่มุมเก่ามุมเดิมของน้องทิพย์เนาะทุกคน นี่ตอนนี้น้องไม้กำลังล้างผักอยู่เนาะทุกคน อันนั้นทางหลังก็สิเป็นผักที่แม่น้องทิพย์ปลูกเนาะทุกคนฮอดยามนี้ก็ฮอดยามปลูกผักปลูกหญ้าแล้วทุกคนเลย บ่ได้ปลูกดอกหญ้าเนาะมันพัดแล้วก็ว่าไปซื้อๆวิวตอนเช้างามๆทุกคน บรรยากาศก็ดี แดดออกแต่ว่าลมอยู่ นี่เนาะทุกคนบัดยามแลงๆน้องทิพย์สิพาเฮาไปเลาะเบิ่งโซน บ่ได้หมดเท่าโซนเดียวนี้ได้ทุกคนมีอีก โซนทางผู้ทางทางออกไปทางหน้าผู้ น้องทิพย์สิพาเลาะเบิ่งยามแลงๆก่อน มึงล้างให้มันร้อนได้อีไหม
ล้างลายๆน้ำตี้
นี่ทุกคนอันนี้ก็สิเป็นผักสลัดที่น้องไม้เพิ่นล้างแล้วเนาะทุกคน วันนี้เราก็สิเอาเงินเธอเพิ่นลงไปซื้ออันจำพวกไข่แล้วก็มาทอดินเนาะทุกคน แล้วก็มาแต่งทุกคนเอ้ยเดี๋ยวน้องทิพย์เอาเงินเธอน้องไม้ลงไปซื้อเนาะ ตอนนี้น้องทิพย์ก็อาบน้ำอาบท่าแล้วแล้วเนาะทุกคน ก็มีแต่สิไปซักเครื่องต่อทุกคนเอ้ยซักเครื่องมาแล้วก็ ซักเครื่องแล้วก็พอดีน้องไม้มาจากตลาดเนาะทุกคนหาซื้อเครื่อง เต็มมาเฮ็ดยำสลัดทุกคนเอ้ยวันนี้น้องทิพย์ก็สิได้ขอตัวลาพี่ๆไปซักเครื่องแป๊บนึงเนาะทุกคนเดี๋ยว มาต่อกันที่ ตอนยำสลัดเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งนำกันตอนยำสลัดเด้อทุกคน ตอนนี้น้องทิพย์ก็หากซักเครื่องแล้วเนาะทุกคนวันนี้เราก็สิมาเริ่มเฮ็ดยำสลัดกันเลยเนาะทุกคนเราสิไปดังไฟต้มไข่ก่อนเลยเนาะทุกคนทำอีกกะ เราก็สิมาดังไฟต้มไข่ก่อนเลยเนาะทุกคน บ่พี่เด้อ
บอกว่าไอ้ดันเห็นไพ่แล้ว
เห็นอยู่สิเลยนะ
โอ้ยพุ่ง
อีไม่
รถนารถคันดำนี่
ยังมาเล่นกับมะนาว
ซื้อเลย นี่เราก็สิต้มไข่เว้นเนาะทุกคน
ตอนนี้น้องไม้เพิ่นกำลังเลาะมาแต่งเนาะทุกคน มาแต่งก็ว่าสิเสื้อมาแต่งหลายๆว่าลงไปซื้อแล้วเพิ่นมีถุงเดียวทุกคนเลย ทรงนี้มาแต่งอึด
มันเป็นแม่ที่สร้างผักผักสลัดอันนี้นะ บ่นะทางเพิ่นก็เป็นผักสลัดอันนี้นะ เอามีดธรรมดามา ต้น สิซอยบ่ได้เด้อ
เฮ็ดคลิปแบบตลกตลกคือดำกับดินนะนะ จะมีคนเบิ่ง
กูสิที่มึงลงน้องตลกบ่ หากเยอะโพดเฮาไปดังไฟเสื้อไว้หม้อไฟนะ โอ้ไฟไฟบอกได้ไรเธอดังเชื่อเธอติดเชื่อทางหน้าย่างดีกว่า มันคือนานโพดแท้ ไปไปรู้ล่ะ นี่ทุกคน น้องทิพย์ขายเบิ่งตู้เย็นผัดเห็นหมูเนาะ เห็นซีนหมูน้องทิพย์สิเสิร์ฟซีนหมูนำ มันมีบ่หลายเราก็ซื้อตามที่เรามีเนาะ เราก็สิมาซอยซื้อ ซอยตอนน้อยๆน้อยๆซิ ถ้าได้หมูสามชั้นคือสิดีเนาะทุกคน แต่มีงบบ่หลายทุกคนเอ้ย ก็เลยกินตามที่มีเนาะ กินส่ำที่เรามี แล้วเราสิเอาไปโค่นำหลัง หลังจากที่เราต้มไข่สุกเนาะ ตอนนี้เรามาซอยเลย เพราะว่าตอนนี้น้องทิพย์กำลังต้มไข่อยู่ นี่เนาะทุกคน นี่ทุกคนไข่ก็น่าจะสุกแล้วแหละทุกคนเลย มันสิเอามานอกน้ำเย็นเนาะทุกคนแล้วก็สิมาแกะ สิมาแกะลองเบิ่งก่อนว่ามันสุกหรือบ่ เออเออเออ แกะลองเบิ่งก่อน สุกเลยเนาะทุกคน ยังร้อนอยู่ สิป้าให้มันเย็นก่อนจั่งแกะ วันนี้เราก็สิมาแกะไข่เลยเนาะทุกคน มันเย็นแล้วนะ ต้องใส่ไข่มือด้วยเนาะมันจึงจะเปิด ไข่ซอสอยู่ ไข่เก้าคือซื้อหายเลย อืมไข่มาก มันเปิด หรือว่าไข่ปลอม ไข่ปลอม นี่นะทุกคน เราก็สิเอาไข่ขาวมาซอยซินี่ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ตำอันโทดินไว้เนาะทุกคน ตำโทดินแล้วก็ตำบ่ต้องให้มันเละนะอีไม่ ตำแบบหยาบๆมาดิ
เฮเฮอีแล้วเนาะ มันแห้งน้อยนะอีอันนี้ นี่ทุกคนไข่ไข่แดงมันเนาะเฮาก็สิมาตำ เฮาก็สิมาเน้นให้มัน แตะออกแต่กันเนาะ แล้วเฮาก็สิเอาไปก้อยซื้อน้ำ กับน้ำยำแล้วก็ โคซีนหมูเนาะทุกคน วันนี้เฮาก็สิมาดังไฟโคซีนหมูต่อเลยเนาะทุกคน
วันนี้เราก็สิมาโค้หมูกันเลยเนาะทุกคน ที่แม่ปู่พ่อและยานะ อยู่โคกด้วยซะ ออกไปซอยมะนาวเลยพนังซึ้งที่เหลืออีกอยู่นี่นะ ซอยมะนาวซอยมาเล่นเหรอวะ บ่ เมิดบ่วะ ต้นหอยเมิดบ่อีไม้ ที่เหลือก็มีแต่เมิดเนาะกูเฮ็ดกินแล้วเลย
ซอยนี้เลยบอมาเล่นนะ
เออมะนาวนะซอยมาเฮ้อกู
น่าซอยได้ไหม มันพอบอก
จะโผล่เลย
อันนี้ก็สิเป็นสูตรน้องทิพย์เนาะทุกคน <laughs> ยำสลัด เธอทำอิฐได้นี่ แต่ก็เคยแต่เฮ็ดกับเอ้ย อันนี้น้องทิพย์เฮ็ดเองโคหมูแล้วก็ต้มน้ำเสริมเซอหมูเลยเนาะทุกคน บ่ต้องเฮ็ดตามเด้อย่านเจ็บท้อง <laughs> บ่มีสูตรที่แน่นอนเนาะทุกคน เฮ็ดแบบสบายๆเลย ถ้า หมูสุกก็น่าจะสุกแล้วทุกคนวันนี้น้องทิพย์ก็สิมาปรุงเลย พ่อบ่น้ำมันนะ อาแซ่บอยู่ บ่ต้องไปเฮ็ดตาม เดี๋ยวสิเจ็บท้อง อือฮึ ของโบงมาใหม่ เจอซัมเจอซัมเมอร์นี่นะ
อืม
บ้า ภาษีกากาเอาเนาะทุกคน
อะไร มันขึ้นไปแล้วคือ
เจอหลายๆเลยเนาะ
อืม ไปหลังจากที่
อืม
ใช่
พอแล้วอัดเว้นอัดเว้น กินฝามันเลยเฮ้ย แซ่บบ่ ที่เลย ว่าบ่เป็นยังได้ว่า มันก็อ่านแล้วแหละ
อ่านภาษาอังกฤษก็ได้นะ
อ่านภาษาไทย
ได้ อะไรง่ายๆ บริษัท เชื่อ มองโจ้ตื่นมา
หม้อตัวละอี
ได้เลิกตอนจะพออยู่โอ้โห
โอ้บุญเฮ็ดเธอมาอี
ว้าว โอ้โหนะ ว่าถือว่า
เติมมะนาว
ว่าที่ตรงข้างมันอยู่
คือแต่เปิ้ลมะนาวจ้ะ
เอาไปเก็บไว้นะ
อืม บ่หวาน
ใช้น้ำตาล
จางพร้อมเอาเกลือมานะ บ่นี่น้ำปลามึงน่ะบ่ได้เบิกที่เหลือเนาะอีใหม่ น่าสิเบิ่งว่าน้ำปลาหมดแล้วก็ซื้อน้ำปลามาเลย
ไปหลายรอบ
เราก็สิเสิร์ฟไข่ที่เรา บดเลยเนาะทุกคน
โทรมันบ่ได้
ก็แซ่บอยู่ ไปเอาอันนั้นแม่อีไหม
เอาไปเยอะ
เอาอัน ตรงอย่าง วันนี้เราก็สิมาราดเลยเนาะทุกคน ถ้ามันบ่พอดีเลยแล้วเราสิตื้มเอาน้ำหลังเนาะ มา แซ่บแล้วเนาะทุกคน มันจะส้ม
ต่อมา
อืม เหมือนพี่ตู้มะนาวไอ้มันบอกจะส้ม ปกติเซอร์อัน บักบัวบักหอมนำนำทุกคนแต่ว่าน้องที่บ่มัก เริ่มไม่ได้เซอร์ เซอร์หมดนะ
มาหนึ่ง
เออ มึงซิมมึงดู คือยังบ่เยอะหวาน นี่มันยังบ่ได้เปื่อย
แค่อะไร
จางดิ เอาเกลือ มาเสยไป อืม อืม นี่ทุกคนตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะทุกคน แซ่บแล้วทุกคนเอ้ย เฮ็ดทำอีทของน้องทิพย์ได้นี่ เธอทำอีทมาแล้วก็คือเยอะก็เลยเฮ็ดทุกคนเลย นี่เนาะทุกคน สูตรนี้บ่ต้องถามหาบ่มีไปเลยแน่นอนเลยทุกคน แล้วก็บ่ต้องเฮ็ดตามพร้อมจังน่าสิเจ็บท้อง นี่ ชิมเลยบ่อีไหม
ชิมละแซ่บ
ก็สิตักแบ่งคือเขาบางอ้ายนะเนาะทุกคน แบ่งไปสองเฮือนเด้อทุกคน เออเออเอ้ยสองคน เฮาก็สิมาตักซิม อีพ่อก็ยังบ่ได้ขึ้นมาแต่วัดทุกคนอ่ะ น้ำมันเยอะหลายแน่เนาะ เอาก็อย่าแหละ เพราะว่าน้องทิพย์ค่ะ เวลากินยำสลัดค่ะเป็นคนที่มักกินน้ำมันนะทุกคน ถึงน้ำมันสิหลายก็อย่า เฮาก็สิซดกิน นี่ทุกคนมาเริ่มกินน้ำสลัดนำกันเด้อ อืม โอ้ยแซ่บเลยทุกคน อีแม่เลย จักโมงแล้วยังบ่ปล่อยแบอยู่ ปีนี้เธอทำอีกนะทุกคน ยังไม่ได้กินยำสลัดจังเธออันนี้เธอทำอีก ยังบ่ปล่อยแบอยู่อีเมไปซื้อ วันนี้น้องทิพย์ก็สิได้ขอตัวลาพี่ๆส่ำนี้เนาะทุกคน อ่า ขอขอบเจอทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ ขอขอบเจอหลายๆ ถ้าผิดพลาดประการเลิกก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้น้องทิพย์ก็บ่ได้ลงคลิปทุกคนเลย ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆหลายๆ พ้อกันเมื่อคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย